สำหรับวันที่หนึ่งนะครับ ผมและเพื่อนนะครับได้มาเรียนที่โรงเรียนขับรถ ยู พี ดี นนทบุรีนะครับ ซึ่งมีลานทดสอบที่กว้างใหญ่มาก ที่นั่งรอสะดวกสบายมากเลยครับ ในวันแรกนะครับ เราทั้งสองคนนะครับ ก็จะต้องเรียนทฤษฎีการขับขี่เบื้องต้นนะครับ ให้รับรู้ถึงการใช้รถแบบถูกต้องนะครับ ก่อนที่ปฏิบัติจริงนะครับ และมีการทดสอบสายตาของเรานะครับ ว่ารับรู้กับสี
เหลืองซ้าย
มากแค่ไหนนะครับ
แดงขวา เอ้ยเขียวเขียวขวา แดงซ้าย เหลืองขวา
สำหรับการทดสอบนะครับนี้ก็คือเป็นการทดสอบสายตาระยะไกลนะครับ เราจะต้องกดปุ่มนะครับ ให้ขีดทั้งสองข้างนะครับ อยู่ใกล้กันหรือเท่ากันก็ได้นะครับ อันนี้ยากมากๆเลยนะครับ
โอเคครับ
สำหรับคนที่สายตาไม่ค่อยดีจะต้องฝึกอันนี้เยอะๆเลยนะครับสำหรับการทดสอบวันนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นการทดสอบประสาทสัมผัสนะครับ ในการเหยียบเบรกนะครับ เมื่อสัญญาณเบรกขึ้น อ้าว เราเหยียบเบรกทันท่วงทีไหมอันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
ปินปิน
เอานะครับ เราก็จะมาถึงภาคสนามแล้วนะครับ ทุกคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็สามารถเอามอเตอร์ไซค์ตัวเองมาสอบได้เลยนะครับเพื่อความเคยชินนะครับ
โอ้
ก็จะมีทั้งการหยุดรถนะครับ
ไป
ตามป้ายสัญญาณไฟนะครับ การเข้าโค้งต่างๆ การดูข้างหลังนะครับ การวางเท้านะครับ ซึ่งอันนี้ก็ได้ มีการสอนไปแล้วเบื้องต้นนะครับ แต่นี่เลยนะครับ ด่านอรหันต์ที่ยากที่สุดของพวกเราในวันนี้เลยนะครับ การทดสอบนี้นะครับ ผู้เข้าสอบจะต้องทรงตัวนะครับ อยู่ในเลนที่กำหนดให้นะครับ ในระยะเวลา สิบ วินาทีเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ยากจริงๆเลยครับผม
มองขวา
อันนี้ก็มาถึงตาของผมบ้างแล้วครับผมสำหรับรถ
เออ ไป
Forza คันใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งออกมาเลยนะครับ พูดง่ายๆเลยว่าขับมาแค่สามวันเท่านั้นเองนะครับ ก็เจอด่านนี้เลยนะครับ โอ้ หนักใจเลยจริงๆครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
เพื่อนๆนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝึกฝนกันให้ดีเลยนะครับ ก่อนจะเข้ามาสอบใบขับขี่นะครับ เอานะครับ เรามาดูครั้งที่สองกันบ้างนะครับ
มองหน้าไปไม่ต้องมองพื้น ต้องมองพื้น
ก็ไม่รอดนะครับผม
เย่
โอ้แย่จังเลย ก็ยังว่าละครับ โรงเรียนนะครับ
เผื่อได้
ได้มีรถให้สำหรับผู้เข้าสอบด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นรถเวฟนะครับ
กูผ่านแล้วสิบวิพอดีเป๊ะเลยอะ
ดูแล้วน้ำหนักเบาแล้วครับ ก็มีเกียร์ด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะรอดนะครับ ไม่ยาก การเข้าโค้งอะไรก็สบายคราวนี้แล้วครับ เรามาลุ้นกันว่าผมจะสามารถผ่านด่านนี้ไปได้ไหม ด้วยเวลา สิบ วินาที
ได้อยู่ได้อยู่ ชะลอตอนลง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 
อ้าวตัวเลขเท่าไหร่ครับ สิบวิ
เย้
จำตัวเลขเราไว้นะ
เย้
จบแล้วนะครับ การทดสอบวันแรกของเราทั้งสองคนนะครับ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ ในการสอบวันที่สองนะครับ ก็จะเป็นการสอบภาคทฤษฎีนะครับ ก่อนสอบเราก็จะมีการเรียนรู้เครื่องหมายจราจรต่างๆนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าออกเยอะมากๆสำหรับข้อนี้นะครับ ทุกคนจะต้องจำให้แม่นเลยครับ เมื่อสอบผ่านนะครับ เราก็ดีใจด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ประมาณ สามถึงสี่ วันเราก็มารับใบขับขี่ได้ครับที่กรมขนส่ง โดยเราจะมีใบรับรองจากโรงเรียนขับรถที่เราอบรม โดยจะต้องผ่านการทดสอบทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ
นี่ครับครูฝึก นี่วันนี้พามา
วันนี้วันนี้พาไปตรงนั้นแบบได้ทดสอบใบขับขี่อย่างเต็มที่
<laughs> เดี๋ยวต้องขอคลิปนะครับผม